สวัสดีค่ะ SMILE THAILAND สัปดาห์นี้ปุ้ยจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับบุคคลที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย แต่น้อยคนนักนะคะที่จะทราบว่าเขาเป็นหัวหน้าทีมที่พาคนไทยไปสร้างประตูมหาวิหารกับบะที่ซาอุดิอาระเบีย หนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนมุสลิมทั่วโลก ต่างก็หวังค่ะว่าสักวันหนึ่งในชีวิตจะต้องไปแสวงบุญที่นั่น บุคคลท่านนี้ท่านเป็นใคร ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่นาคนาวาฟาร์มแอนด์รีสอร์ทที่ปากช่องเขาใหญ่ พร้อมกับแขกของเรานะคะ อาจารย์อับดุลเลาะห์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ถ้าจะทักทายสวัสดี เป็นภาษาอิสลาม สวัสดีเขาออกเสียงไงคะอาจารย์
อัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลา
อัสสลามุอะลัยกุม
มุอะลัยกุมพอได้นะคะอาจารย์คะ
ความหมายแปลว่าขอความสันติความจำเริญ จงประสบแด่ท่าน
เป็นพรอันประเสริฐจริงๆนะคะ
เออประเสริฐ
เหมาะกับทีมงานแล้วก็รายการของเราในวันนี้ด้วยนะคะที่เราต้องมานั่งอยู่จุดๆนี้เพราะว่าอยากจะมาคุยกับอาจารย์ค่ะ
ครับครับ
ทั้งชีวิตความเป็นมาของอาจารย์ รวมทั้งสถานที่แห่งนี้ที่เรากำลังนั่งคุยสัมภาษณ์ บรรยากาศท่ามกลางเมฆหมอกต้นไม้นะที่เขาใหญ่ อยากให้อาจารย์เล่าก่อนเอาเอาชื่อก่อนนะคะอาจารย์เพราะว่าเวลาปุ้ยแบบมีเพื่อนที่เป็นอิสลามเนี่ยเขาจะมีความหมายของชื่อแต่ละคนเลยว่าชื่อคนนี้หมายถึงอะไรขุนเขาหมายถึงดาบหมายถึงอะไร อย่างชื่อของอาจารย์คืออาจารย์อับดุลเลาะห์อันนี้ชื่อหมายถึงอะไรคะอาจารย์
ชื่อเนี่ยนะครับ อับดุลเลาะห์ อับดุลเลาะห์แปลว่าบ่าวของอัลลอฮ์
บ่าวของอัลลอฮ์
เป็นชื่ออับดุลแปลว่าบ่าวอัลลอฮ์ก็คือชื่ออัลลอฮ์ผู้ ที่เป็นพระเจ้าของเราที่เรา เคารพบูชานะครับ
ค่ะ
อับดุลเลาะห์แปลว่าบ่าวของอัลลอฮ์
อื
ครับ
มค่ะนี่คือที่มาแล้วเราต้องมีนามสกุลด้วยไหมคะอย่างคนอิสลามเขาจะมีนามสกุลด้วย
ไม่มีนามสกุลผมคือนามสกุลนาคนาวาเนี่ยก็ใช้กันทั้งหมด
อ่า
เออก็ใช้กันเหมือนระบบของคนไทยทั่วไปเช่นว่าถ้าลูกชายผมก็ใช้นาคนาวาแต่ถ้าลูกสาวไปแต่งกับคนอื่นก็ใช้นามสกุลของสามี
ก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
ค่ะอาจารย์เป็นคนไทยมุสลิมเกิดและเติบโตที่นี่ไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วเพิ่งย้ายมาอยู่
บ้านผมอยู่เกิดที่ เมื่อก่อนเรียกว่าตำบลสวนหลวง อำเภอพระโขนงจังหวัด เนี่ยกรุงเทพมหานคร
อ๋อคนกรุงเทพอืม
อ่า แล้วก็แต่ตอนนี้เขาไม่เรียก ตำบลสวนหลวงแล้วเขาไปเรียกว่า เขตสวนหลวง
ค่ะ
นะอยู่ที่ถนนพัฒนาการ ถ้าถ้าไปพัฒนาการก็ซอยยี่สิบแยกสิบสาม
ค่ะ
บ้านผมที่นั่นก็เกิดที่นั่น นะ
อืม
ครับ
นั่นคือบ้านเกิด
บ้านเกิด
แต่ว่านี่คือที่ใช้ชีวิตปัจจุบันอยู่ที่เขาใหญ่เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าทำไมอาจารย์ถึงตัดสินใจจากบ้านเกิดพัฒนาการมาอยู่ที่เขาใหญ่นะคะแต่ว่าอยากให้อาจารย์เล่าหน่อยว่าจริงๆแล้วอาจารย์เป็นใครมาจากไหน
อืม อืม
เอ่อนะคะอยากจะให้คุณผู้ชมได้ได้ร่วมประสบการณ์และรับรู้ประวัติของอาจารย์ไปด้วยค่ะ
อืม คือผมเนี่ย พ่อผมชื่อ เนี่ยฮัจยีสมานนาคนาวา หรือฮัจยีอับดุลมุตตอลิบ ชื่อภาษาอาหรับนะชื่อของอิสลาม
ค่ะ
นามสกุลนาคนาวา และแม่ผมชื่อ ฮัจยะเนาะ เนาะนาคนาวา
อืม
ผมก็เกิดที่นั่นก็พ่อเป็นคนทำนาชาวนา
อ๋อตรงนั้นเป็นนาเหรอคะพัฒนาการอ๋อ
เป็นนาหมดเลยเป็นนาหมดเลยพัฒนาการเนี่ยจากคลองตันมาเนี่ย ไปกระทั่งถึงผาสุกอะไรอะไรพวกนั้นทั้งนาทั้งนั้นอ่ะ
ค่ะ
เป็นนาทั้งนั้นแล้วมีถนนตัดมา ผมก็อยู่เล่นวิ่งเล่นกันแถวนั้นเลี้ยงควายด้วยอะไรด้วยแล้วก็ไปอยู่กับพ่อแม่ช่วย ทำไร่ไถนาผมก็เป็นพอสมควรเพราะแต่ยังเด็กๆอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่าโตเติบโตมานะคะอยู่กับท้องไร่ท้องนามา
ตรงนั้นเลย ใช่ใช่
มีความคิดความฝันไหมว่าโตขึ้นอยากจะประกอบอาชีพอะไรอยากจะทำอะไรเนี่ยค่ะอาจารย์
คือ คือผมเนี่ย ในช่วงเด็กๆเนี่ยผมเป็นคนที่เรียนเก่งมีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมกำลัง อยู่ที่บ้านอะไรอยู่กับพ่อแม่เขาก็ถามว่า มีคนหนึ่งชื่ออับดุลรอฮ์มานเพียรมานะ
ค่ะ
อิหม่ามอับดุลรอฮ์มานเพียรมานะ
อืม
คนนี้เขาจะจัดเรือไปทำประกอบพิธีฮัจญ์
อืม
ไปจากเรือจะออกจากท่าเรือคลองเตยแล้วไปขึ้นที่ท่าเรือเจดดาประเทศซาอุดีอาระเบีย
สมัยก่อนต้องนั่งเรือไม่ได้นั่งเรือบิน
ต้องนั่งเรือ เรือบินไม่มี
อืม
จะใช้เวลาเดินทางในมหาสมุทรเนี่ย ตั้งแต่ อ่าวไทยออกมาจนกระทั่งถึงเจดดาเนี่ย สิบแปดวันสิบแปด สิบเก้าวัน
อืม
ก็อยู่ในทะเล
สิบแปดสิบเก้าวัน
ก็นี่แหละ ที่อิหม่ามอับดุลรอฮ์มานเพียรมานะเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาอยากได้เยาวชน นะสักสิบคน
ค่ะ
ไปเรียนที่ซาอุดีอาระเบีย
อืม
ไปเรียนที่มักกะฮ์เนี่ย
อืม
แล้วก็ ไปเรียนแบบถูกต้อง โดยที่สมัย ที่ท่านทำเรือฮัจญิงหรือเรียกเรือหอยิงเนี่ยนะไปทำฮัจญีเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเอาคนไปทำปีหนึ่งลงเรือเนี่ยประมาณ เจ็ดแปดร้อย คนนะไปทีหนึ่งนะ
อ๋อค่ะ
เขาก็บอกว่าจะเอาเยาวชนสักสิบคนนะเพื่อที่จะไปเรียนต่อที่มักกะ โดยที่จะเข้าพบกษัตริย์กษัตริย์ตอนนั้น กษัตริย์ ไฟซอน ไฟซอนเนี่ย คิงไฟซอน จะเข้าพบกษัตริย์แล้วก็ให้พวกนักเรียนที่ไปสิบคนเนี่ยได้เรียนอย่างถูกต้องไม่ต้องหนี ไม่ต้องโรบินฮูดว่างั้นเลย
อืม ค่ะ
เสร็จแล้ว พ่อก็มาถามว่าอยากไปไหม ผมก็บอกไป ไปเลยนะ อ่า
ได้พบกษัตริย์ด้วยได้เรียนด้วยโอ้โฮเป็นบุญมากเลย
ได้เรียนด้วยแล้วก็เรียนถูกต้องนะหมายว่า
ค่ะ
ก็ไปก็นั่งเรือไปจากท่าเรือ ของเตยเนี่ย ไปถึงท่าเรือเจดดาเนี่ยสิบแปดวัน
ค่ะ
อืม
ไม่ต้องบอกแล้วว่ายากลำบากขนาดไหน สิบแปด วันอยู่บนเรือต้องเมาเรือแน่นอน
<laughs> เรือ ต้องเมาเรือ
แต่ไปถึงแล้ว
ไปถึง
ได้เรียนสมใจไหมคะอาจารย์คะ
พอไปถึงก็ทางอิหม่ามอับดุลรอมานเพียรมานะเนี่ยก็บอกว่า ไปถึงเนี่ยถ้าได้เวลาทำฮัจญ์ก่อนเวลาทำฮัจญ์เนี่ย ฮัจญีเนี่ยแปลว่า ถ้าคนทำประกอบพิธีฮัจญ์แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าฮัจญี
อืม
อย่างอับดุลลอฮ์เนี่ยฮัจญีอับดุลลอฮ์อับดุลรอมานก็ฮัจญีอับดุลรอมาน
อ
อืมื
ม
ฉะนั้นฮัจญีเนี่ยเป็นหลักการอันหนึ่งของอิสลามว่า ทุกคนที่มีความสามารถจะไปได้จำเป็นต้องไปครั้งหนึ่งในชีวิต
อืม
นั่นหมายความว่าความสามารถนี่หมายความว่าหนึ่ง สตังค์มีพอที่จะไป
ค่ะ
สองอายุยังไปไหว
อืม
สามมีเรือไปไหมมีเครื่องบินไปไหมหรือทำยังไงไปได้ ถ้ายังมีไปได้คุณต้องไป ถ้าไปไม่ได้นะอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ถ้าหากว่าคุณไม่มีความสามารถเงินทองก็ไม่มีแล้วก็เรือก็ไม่มีเครื่องบินก็ไม่มีก็ไม่จำเป็นแต่ถ้ายังมีอยากจะคุณต้องไป
ค่ะ
มีตังเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะมาซื้อบ้านซื้อรถก่อนไม่ได้ต้องไปฮัจญ์ก่อนต้องไปฮัจญ์เป็นเรื่องจำเป็น
อา ค่ะ
ครับ
อา
ก็เสร็จแล้วพอทำฮัจญ์เสร็จนะ ก็ทางอิหม่ามอับดุลรอมานเพียรมานะนี่ก็บอกว่าเข้าพบกษัตริย์ไฟซอนไม่ได้ เพราะว่า คงจะมีปัญหาเรื่องการบ้านการเมืองอะไรหรือเปล่าไม่รู้เขาบอกไม่ได้ไม่ได้ก็ทุกคนจะต้องกลับ หรือถ้าสิบคนเนี่ยใครอยากจะอยู่ก็ต้องหนีอยู่
ต้องเป็นโรบินฮูดหลบๆซ่อนๆ
หลบ
คือผิดกฎหมายว่างั้นเถอะค่ะ
หลบซ่อนอยู่อ่า ทีนี้ผมก็ทางสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์โทรศัพท์เนี่ยก็ทำใช้เขียนจดหมายทาง นะส่งไปรษณีย์มาทางพ่อบอกว่าอยู่ไม่ได้จะต้องกลับละ
อืม
เขาก็บอกว่าเอาทางนั้นให้กลับมา พอกลับมาเนี่ยทางเรียนศาสนาวิทยาที่หนองจอกเนี่ย มีอาจารย์อิมรอนมะกูดี นะซึ่งเป็นน้าชายของบรวีมะกูดีมะกูดีเนี่ย
อ๋อค่ะ
เขากลับมาจากอียิปต์เขาก็มาเปิดโรงเรียนชื่อโรงเรียนศาสนาวิทยา ไปเรียนวันที่เข้าไปเรียนเข้าไปเนี่ยก็ไปดูการเรียนการสอนของอาจารย์อิมรอนมะกูดีเนี่ย
ค่ะ
พ่อผมก็ถามว่าเราเรียนกับเขาได้ไหมนะเพราะว่าเรียนเป็นภาษาอาหรับทั้งหมด
อืม
ผมก็บอกได้สบายมาก <laughs> ผมผมเรียนได้แต่แล้วผมก็ไปเรียนกับเขา
ค่ะ
ไปอยู่ที่ศาสนาวิทยาเนี่ยโรงเรียนของอาจารย์อิมรอนมะกูดีเนี่ยสองปี
สอง ปีเรียนอะไรบ้างคะอาจารย์
สองปี เรียนภาษาอาหรับล้วนๆเลยก็คนเรียนเนี่ยที่เรียนเน้นภาษาอาหรับจริงเนี่ยน้อย
ค่ะ
น้อยเลยยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยน้อยก็นี่แหละมีโรงเรียนไม่กี่โรงเรียนที่เปิด
ค่ะ
เปิดเรียนเพื่อ ทำการสอนภาษาอาหรับโดยตรง
ค่ะ
ผมก็เป็น
หนึ่งในนั้น
นักเรียนรุ่นแรกของโรงเรียนศาสนาวิทยาเป็นคนสุดท้ายของนักเรียนรุ่นแรก
คนสุดท้ายเรียนอยู่กี่ปีจนจบอะคะอาจารย์
คือธรรมดาเนี่ยเขาจะเรียนอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ปี แล้วก็จะออกประกาศนียบัตรเอาประกาศนียบัตรเนี่ย
ค่ะ
ไปเรียนต่อในประเทศอาหรับได้
อื
นะแต่ผมเนี่ยเรียนแค่สองปีพ่อเขาบอกว่า
ม
จะส่งผมไปเรียนต่อที่อินเดีย
ค่ะ
ผมก็บอกไปอ่านั่นแหละ
อ่าไม่มีปฏิเสธเลย
ไม่มีปฏิเสธไปหมดแล้ว
<laughs> ชอบอ่า
นั่นก็ขึ้นเครื่องบินจากกรุงเทพเนี่ยจากดอนเมืองเนี่ยไปลงกัลกัตตา
ค่ะ
แล้วก็เดินทางไปยัง ใต้สุดของอินเดีย
อินเดียไปเรียนอะไรคะอาจารย์แล้วได้อะไรกลับมาบ้างคะ
ก็ที่เรียนอินเดียเนี่ย ถ้า เราจะพูดภาษาสากลก็คงจะระดับ high school
อืม
นะ มีเรียนภาษาอังกฤษ เรียนภาษาอาหรับภาษาอาหรับนี่หลักเลยภาษาอาหรับภาษาอังกฤษและภาษาอุรดูภาษาอุรดูก็คือภาษาอินเดีย ที่ที่บอกเมื่อกี้ว่าการเขียนเนี่ยเหมือนภาษาอาหรับ
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันต่างกันนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ
คืออักษรเนี่ยเขียนแล้วใกล้ๆกันแหละคล้ายๆแต่ภาษาอุรดูเนี่ยจะเป็นภาษาที่ประกอบด้วยหนึ่งภาษาอาหรับสองภาษาสันสกฤตบาลี
อืม
สามภาษาอังกฤษนะ เนี่ยจะรวมเป็นทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกเป็นภาษาอุรดู
อืม
ภาษาอุรดูกับภาษาฮินดีก็ต่างกัน
ค่ะ
เนี่ยฮินดีก็คนคนคนฮินดูเขาจะจะพูดจะเขียนแต่ถ้าคนมุสลิมคนมุสลิมที่อยู่ในอินเดียเนี่ยจะใช้คำว่าภาษาอุรดู
อืม ค่ะ
ไม่ใช้สารภาษาฮินดี
อ่า
อืม
เรียนอินเดีย high school คือมัธยมจนจบเลยไหมคะแล้วต่อมหาวิทยาลัยเลยไหมหรือว่าทำไง
อย่างผมเรียนแค่สองปี
ค่ะ
นะสองปีเนี่ยก็ได้ประกาศนียบัตร ประกาศนียบัตรตรงนี้เขาเรียกว่า เอ่อเท่ากับว่าจบ เตรียม เตรียมมหาวิทยาลัยหมายความเหมือนกับว่า
เป็นอนุใช่ไหมคะอาจารย์ประมาณอนุปริญญาอืม
จะ อนุ เป็นอนุอนุปริญญาเนี่ยสามารถจะไปเข้ามหาวิทยาลัยในประเทศอาหรับได้
ค่ะ
ฉะนั้นพอผมจบสองปีก็ได้ประกาศนียบัตร มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อ วิทยาวิเศษรัตน์ ก็จบมาด้วยกันแต่เขาบอกเขาจะต่อปริญญาตรีที่ กาลาจีที่ปากีสถาน
ค่ะ
ผมบอกว่าผมจะไปต่อปริญญาตรีที่ อียิปต์ มหาลัยอัลอาซฮัรที่ประเทศอียิปต์
อือหือ
ผมก็ไป นะก็แยกกัน
ทำไมต้องเป็นอียิปต์คะอาจารย์เพราะอะไรคะ
เพราะว่าอียิปต์ ครูของผมที่อาจารย์อิมรอนที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้
ค่ะ
เขาก็จบมาจากอียิปต์จบจากมหาลัยอัลอาซฮัรเนี่ยมหาลัยอัลอาซฮัรเนี่ย
อ๋อ
มหาลัยที่เก่าแก่มากเนี่ยเก่าแก่
อ๋อ
และเป็นมหาลัยแรกของในกลุ่มอาหรับเลย
อืมขึ้นชื่อมีชื่อเสียง
เออ มีชื่อเสียงมาก
คือถ้าจะเรียนด้านภาษาพวกนี้ต้องไปที่อียิปต์อ่า
ต้องไปที่อียิปต์อ่าแล้ว
เรียนจบ เสร็จสรรพเลยไหมคะที่อียิปต์หรือยังไงต่อคะอาจารย์
ก็พอ พอจบจากอินเดียปั๊บเนี่ยนะธรรมดา คนที่ไปจากเมืองไทยหรือว่าจะไปเรียนภาษา อาหรับหรือศาสนาที่อัซฮัรเนี่ยที่อียิปต์เนี่ย
ค่ะ
ก็จะไปเข้าปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่สี่ปี
ค่ะ
แต่ผมเนี่ยมีประกาศนียบัตร high school จากอินเดียพอไปถึงอียิปต์เนี่ยเขาให้ผมเรียนปีสามเลย
ค่ะ โอ้
เอ
ปีสามกับปีสี่อ๋อพาสขึ้นไปเลย
ปีหนึ่งปีสองไม่ต้อง สองสองปีเลยจบจบเลย
สบายจังอืม
คือไปนี่ชนะใครเมื่อ <laughs> หมดเลยเพราะคนคนที่เขาไปก็ไปเรียนปีหนึ่งปีสองปีสามผมไม่ไปถึงปั๊บผมเข้าปีสามปีสี่สองปีจบ
เป็นเด็กเรียนเก่งว่างั้นเถอะค่ะ
และ แล้วก็เรียนปริญญาโทอีกปีหนึ่งไม่จบไม่ทันจบดีก็ต้องกลับมาดูแลพ่อแม่
ค่ะอาจารย์คะมีคำถามสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้บางคนถามว่าเอ๊ะเรียนแบบนี้แล้วจบออกมาทำอาชีพอะไรอ่าทุกคนจะมองที่ปลายทางเนาะเวลาเราเรียนเสร็จ
ใช่ใช่ใช่
แล้วจะทำอาชีพอะไรอย่างของอาจารย์ที่ไปเรียนเนี่ยคือส่วนใหญ่เขาทำอาชีพอะไรกันคะ
ก็เป็นเป็นเป็นคำถามที่ จะต้องถามว่า จบมาแล้วทำอะไร
อ่า
ทีนี้จบมาก็เหมือนว่าบางคนเนี่ย ส่วนใหญ่ว่างั้นดีกว่าก็มาเป็นอาจารย์
อ๋อ
สอนตามโรงเรียนศาสนา
ค่ะ
ตามโรงเรียนที่สอนภาษาอาหรับ นะผมก็กลับมามาเป็นอาจารย์มาเป็น ครูสอนภาษาอาหรับที่โรงเรียนศาสนาวิทยาที่ผมเคยเรียน
อืม
ไปเรียนอีกเป็นเป็นอาจารย์เป็นครูอยู่สองปี
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ทางอาจารย์อิมรอนเนี่ยก็ให้เงินเดือนผมเขาก็บอกว่า เขาให้ได้แค่นี้นะ เอ่อเพราะว่ารายได้มันก็ไม่ค่อยมีเขาบอกผมว่าอับดุลลอฮ์
อืม
ถ้าอยากจะไป เรียนเอ่อจะไปทำงานที่อื่นก็เชิญได้ไม่เป็นไร ผมก็มาเป็นสมัครเป็นไกด์ภาษาอาหรับพออยู่ได้หน่อยหนึ่งนะ ทางประเทศคูเวตเนี่ยตอบรับมาว่าจะมีคณะหนึ่ง เป็นระดับเจ้าฟ้าชายเจ้าฟ้าหญิงจากคูเวตจะมาเที่ยวเมืองไทย
อืม
ผมก็ทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์ภาษาอาหรับคนเดียวในประเทศไทยในยุคนั้น
ตอนนั้นต้องสอบไหมคะอาจารย์
ไม่สอบสอบแปลว่าผมจะได้ประกาศนียบัตรจากททการท่องเที่ยวมีแขวนป้ายมีอะไรเรียบร้อย
อ๋อค่ะ
คนเดียวเลย
ค่ะ
นะเพราะว่าคนอย่างที่ว่าเมื่อกี้เขาจบมาเขาก็ไปเป็นครูสอนศาสนาสอนภาษาอาหรับแต่ผมเนี่ยสอนศาสนาก็สอนแล้วภาษาอาหรับก็สอนแล้วแต่เข้าไปทำกลายเป็นภาษาอาหรับ
เออจริงๆไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ยินนะไกด์ที่มันแบบอาหรับอ่าค่ะ
ไม่มีไม่มีรุ่นนั้นไม่มีผมคนเดียวเลย ผมก็ take care ดูแลเจ้าฟ้าชายเจ้าฟ้าหญิงจากคูเวต เขาพักอยู่โรงแรม ดุสิตธานีไหม นั่นแหละเป็นชุดแรกที่ผมรับงาน
ค่ะ
และอยู่มาอีกสักพักหนึ่งประมาณสักสองอาทิตย์ก็มีชุดใหญ่เป็นเจ้าฟ้าชายจากซาอุ
โอ้โหมีแต่ระดับแบบ
จากซาอุดิอาระเบีย
ไฮคลาสทั้งนั้นเลยอืม
ระดับไฮเวย์ตรงนั้นเลย แล้วก็ เจ้าฟ้าชายคนนี้ชื่อมายิด เจ้าฟ้าชายมายิดบินอับดุลอาซีซอัลซาอุด นะคือเจ้าฟ้าชายของซาอุดีเนี่ยมันมีเยอะมาก
ค่ะ
นะเขาบอกว่าเวลาเนี่ยถ้านับกันแล้วเนี่ย มีถึงเจ็ดแปดพันคน
อื
อ่าคือลูกคนนี้คนนี้ก็เป็นเป็นอามิร
ม เพราะท่านมีมีลูกเยอะ
อามิรแปลว่าเจ้าฟ้าชาย
อา
จะเป็นอามิรทั้งหมดว่างั้นแต่
อัน
ถ้าผู้หญิงก็เรียกอามีรอแปลเจ้าฟ้าหญิง
อือฮึ
ฉะนั้น ผมก็ไปดูแล take care เจ้าฟ้าชายมายิดเป็นผู้ว่าการ นะ เหมือนกับผู้ว่า กรุงเทพเนี่ยแต่ก็เป็นผู้ว่าการนครมักกะ
ค่ะ อืม
นะนครเมกกะเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาก็มาพักที่โรงแรมโอเรียนเต็ล
ค่ะ
นั่นแหละสองชุดใหญ่ที่ผมทำงานครั้งแรก
ค่ะ
ที่เป็นภาษาอาหรับที่เป็นไกด์ภาษาอาหรับ
ค่ะ สนุกไหมคะ ชอบไหม มันต่างจากการเป็นครูสอนภาษาไหมคะ
โอ้โห
<chuckles> การเป็นไกด์เนี่ย <chuckles>
มันสนุกมากเพราะว่าหนึ่งเช้ามืดจะต้องไปอยู่เขาที่โรงแรมโอเรียนเต็ลละคอยดูแล take care เรื่องอาหาร breakfast เรื่องอะไรต่ออะไร เราจะเที่ยวเราก็ต้องพาเขาไป นะแล้วก็ผมเนี่ยเรื่องของใน เมืองหลวงหรือในกรุงเทพมหานครก็ไม่เคยรู้เท่าไหร่หรอก
อืม
เพราะว่าเป็นไกด์ใหม่อ่ะนะก็ยังไม่ได้เรียนรู้อะไรมากพอขึ้นรถก็จะต้องบรรยาย
ค่ะ ค่ะ
ผมก็บรรยายเรื่องของสถานการณ์ทั่วไปมุสลิมมีเท่าไหร่พุทธมีเท่าไหร่ว่าเรื่อยไปเลย
อา
ก็เอาตัวรอดได้
ค่ะอา
ครับ
จนกระทั่งเหตุการณ์พลิกผัน
อืม
อ่า ไปเจอกับใครเข้า จนนำมาสู่เรื่องราวที่เรากำลังจะดำเนินต่อไปนี้น่ะค่ะอาจารย์
อืม ก็คือหมายความว่าตอนที่ดูแล take care กับอามิดมายิดอยู่เนี่ยที่โอเรียนเต็ลเนี่ยนะ ทางเลขา ของท่านอามิดเนี่ย อามิดมายิดเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าอับดุลลอฮ์ลงไปดูที่มีคนอาหรับสองคนกำลังลงมาจากลิฟต์ของแรมโอเรียนเต็ลเหมือนกัน
อืม
ที่อยู่ที่เดียวกันนั่นแหละ
ค่ะ
เขาก็ลงมาบอกว่า อับดุลลอฮ์ไปดูที่เพราะว่าสองคนเนี่ยเป็นคนอาหรับแต่พูดภาษา อาหรับได้อย่างเดียวภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
อ๋อ
นะให้ไปดูแลเขาหน่อย
ค่ะ
ไปถึงเขาก็ลงมาจากลิฟต์ผมก็ไปยืนอยู่ หน้าลิฟต์เนี่ยเขาก็ เขาถามว่าผมเป็นใครผมว่าชื่ออับดุลลอฮ์ นะแล้วก็มาทำหน้าที่อะไรตรงเนี้ยที่โรงแรมโอเรียนเต็ล
ค่ะ
บอกว่าผมมาเป็นล่ามให้กับเจ้าฟ้าชายมายิด หรืออามิดมายิด
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ว่านครมักกะเนี่ย
อืม
เสร็จแล้ว ท่านเชคอามัดคนที่ลงมาเนี่ยชื่อเชคอามัดอิบราฮิมบาดร เป็นนายกสมาคมพ่อค้าทองที่มักกะ
อื้อฮือ
แล้วก็น้องเขยของท่านชื่อฮัสซันฮารีรีสองคนลงมา ผมก็ เขาถามผมผมก็แนะนำตัวแล้วเขาก็บอกว่าอันดับแรกเลย ให้ย้ายเขาก่อนย้ายจากเขาย้ายสองคนเนี่ยสองท่านเนี่ยให้ย้ายจากโรงแรมโอเรียนเต็ลไปอยู่โรงแรมอื่นผมก็พาเขาไปอยู่โรงแรมมนเทียน
ค่ะ
มนเทียนก็คือต้นถนนสุริวงศ์นะอืม
อืม
นั่นแหละ ก็แหละที่มาตรงนั้นเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขามาเมืองไทยครั้งแรก มาเพื่อที่จะมาหาคนไปทำประตูบัยตุลลอฮ์ หรือประตูกาบะห์เนี่ย
ประตูกะบะ
กาบะห์กับบัยตุลลอฮ์เนี่ยอันเดียวกัน กาบะห์ก็คือ เนี่ยตัวหินดำหินเนี่ยทรง ที่เห็นสีดำที่ผ้าคลุมดำเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกกาบะห์ หรือบัยตุลลอฮ์ก็คือแปลก็ความหมายก็คือบ้านของอัลลอฮ์
อ่า
ก็คืออันเดียวกันกาบะห์กับบัยตุลลอฮ์เนี่ยอันเดียวกัน
ค่ะ
อืมเขาก็บอกว่าจะไปทำประตูกาบะห์ ผมก็มาเล่าให้เจ้านายฟัง เจ้าของบริษัททัวร์เล่าให้พ่อแม่ฟังเขาก็บอกว่า เป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะเรามุสลิมอยู่ในประเทศไทยนี่มีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะที่เหลือก็เขาเป็นคนพุทธเป็นคริสเตียนเป็นอะไรไปแต่ทำไมทางเชคอาหมัดอิบราฮิมบดุดคนที่ ให้ผมย้ายแล้วคนที่ที่จะมาพูดเรื่องทำประตูกาบะห์เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมาเอาคนไทย
โอ้ช่างแถวบ้านเขาหรือประเทศเพื่อนบ้านเยอะแยะเต็มไปหมดทำไมจะต้องมาที่ประเทศไทย
เออเยอะแยะเลย เออเออ อียิปต์ก็มุสอียิปต์เนี่ยก็เป็นภาษาอาหรับ
ค่ะ
นะแล้วก็มีช่างเยอะแยะจอร์แดนโมร็อกโกอะไรอะไรหมดเลยแต่เขามาเอาเมืองไทยมันเล่าให้ใครฟังไม่มีใครเชื่อ
ค่ะ ไม่มีใครเชื่อเลย
เป็นไปไม่ได้
<laughs> ค่ะ
เออแล้วก็พอมา ผมก็ย้ายเข้าไปอยู่ตรงนู้นเรียบร้อย เสร็จแล้วอีกประมาณสักเดือนนึงแกกลับมาใหม่
อืม
บอกว่า ไอ้ที่พูดวันนั้นน่ะนะ บอกว่าที่จะมาทำประตูหาคนมาทำประตูประตูล้อเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล่นนะเรื่องจริงนะเขาบอกงี้นะ
ถึงได้กลับมาค่ะ
เรื่องจริงเพราะว่าน้องชายเขาเนี่ยชื่อด็อกเตอร์ไฟซ์ อิบราฮิมบดุดเป็นน้องชายของท่านเชคอาหมัดคนที่เจอที่ลิฟต์ลงมา
ค่ะ
เขาเป็นด็อกเตอร์แล้วเป็นผู้ว่าการการท่าเรือเจดดา
อืม
เขาบอกว่าน้องชายเขาเนี่ยได้สั่งไม้มาค่ามงจากประเทศไทย ผ่านทางเนี่ยท่านณรงค์วงศ์วรรณเป็นสสช่วงนั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บอกว่า ไม้เนี่ยไปถึงแล้ว
อา
อ้าวผมก็กลับมามาเล่าเฮ้ยทำไม้ไปถึงแล้วนี่มันเรื่องจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นแล้ว
อานี่ไม่ได้แบบโกหกนะเรื่องจริงนะนี่อืม
ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้ว ไม่ใช่โกหกแล้วเรื่องจริงแล้ว อับดุลลอฮ์มาครั้งนี้เนี่ยนายต้องรับผิดชอบไปดูแลหน้าที่ตรงนี้ โดยที่เอาคน ไทยเป็นช่างไม้ฝีมือดีสามคน ช่างทองสามคนและอับดุลลอฮ์คือผมเนี่ยจะต้องดูแลเทคแคร์ทั้งหมดทั้งเรื่องการถ่ายภาษาการให้ความเข้าใจอะไรต่างๆผมก็กลับมาเล่าให้พ่อแม่ให้กับเจ้านายฟังเขาบอกเฮ้ยทางนั้นต้องไปแล้ว
รอบนี้เขาเชื่อแล้วยืนยัน <chuckles>
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว